ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบสอง ถึง สี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า สำหรับเย่เฉิน การแก้ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ง่ายเลยที่จะแก้ปัญหาได้อย่างน่าพอใจ อาชญากรรมที่มาลานถูกสงสัยว่าเป็นอาชญากรรมในหมู่อาชญากรในประเทศ และภูมิภาคใดๆในโลกนี้ และเนื่องจากมีสินค้าเถื่อนจำนวนมหาศาลที่เธอบรรจุอยู่ เธอจึงมีโทษถึงตายในหลายประเทศ หากเรื่องนี้จับตัวนักแสดงผิวสีได้ทั้งหมด มาหลานก็สามารถขจัดความสงสัยได้อย่างแท้จริง และถูกต้องตามกฎหมาย ไม่เช่นนั้น เธอจะต้องใช้วิธีการพิเศษ เพื่อพาเธอออกจากคุก แต่ในกรณีนั้น มาหลานเทียบเท่ากับการมีประวัติอาชญากรรมระดับนานาชาติที่ด้านหลังของเขา และมันจะเป็นปัญหาในอนาคตจริงๆเพื่อที่จะแก้ปัญหากลุ่มอาชญากรที่เชี่ยวชาญในการทำร้ายเพื่อนร่วมชาติต้องใช้วิธีการพิเศษบางอย่าง หากเซียวชูหรานติดตามต่อไป ไม่เพียงแต่เขาจะถูกมัดแต่เขาจะทุ่มเทพลังงานพิเศษเพื่อดูแลเธอ และปกป้องเธอ ดังนั้นสำหรับเย่เฉิน ทางออกที่ดีที่สุดคือปล่อยให้เซียวชูหรานอยู่ในพรอวิเดนคนเดียว และแก้ปัญหาของมาหลานในนิวยอร์ก ยิ่งกว่านั้น พรอวิเดนมีนักรบหญิงจากวังว่านหลง คอยเรียกตัวตลอดเวลา ดังนั้นฉันไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยส่วนตัวของเซียวชูหรานเลย เขียวชูหราน อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัวเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดของเย่เฉิน เธอไม่เพียงแต่กลัวว่าแม่ของเธอจะถูกจับตามองในเรือนจำอเมริกัน และไม่สามารถออกไปได้ในอนาคต แต่เธอยังกลัวด้วยว่าหากเธอติดตามเย่เฉิน มันจะส่งผลต่อแผนการของเขาในการช่วยเหลือแม่ของเธอจริงๆ หลังจากคิดเกี่ยวกับมัน เพื่อให้แน่ใจว่าแม่ของเขาสามารถถูกช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย เซียวชูหรานไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพยักหน้า และสำลักดีมาก ถ้าอย่างนั้นฉันจะรอข่าวของคุณในพรอวิเดนซ์เมื่อพูดอย่างนั้น เธอมองไปที่เย่เฉิน และพูดอย่างน่าสงสารว่า สามี แม่ของฉันจะต้องถามคุณ ฉันขอให้คุณช่วยเธอ เย่เฉินพยักหน้า และพูดเบาๆภรรยาไม่ต้องกังวล แม่จะไม่เป็นไร หลังจากพูดแล้วเย่เฉินสั่งอีกครั้ง ภรรยาอย่าบอกใครเรื่องนี้ แม้กระทั่งพ่อ ถ้าพ่อถาม คุณสามารถพูดได้ว่าเธอไปเที่ยวกับกลุ่มทัวร์เมื่อเร็วๆนี้ แต่ฉันคิดว่าพ่อคงไม่ถามถึงเธอหรอก สถานการณ์ของเธอ และเขาคงไม่คิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำ ตอนที่เขาทำการแลกเปลี่ยนในเกาหลีใต้ เซียวชูหรานรู้สถานการณ์เฉพาะของความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ของเขา ดังนั้นเขาจึงถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ และกล่าวว่าพ่อของฉันไม่สามารถวางใจได้จริงๆเขาไปสื่อสารในครั้งนี้บางที่อาจมีป้าหันทั้งสองพวกเขาบุคคลมีเรื่องราวตั้งแต่เนิ่นๆแล้วพวกเขาก็สั่นไหวเย่เฉินรีบพูดว่าเอาล่ะตอนนี้ไม่ใช่เวลามาพูดถึงพวกเขางานเร่งด่วนที่สุดตอนนี้คือการหาวิธีพาแม่ออกจากเรื่องนี้ใช่เซียวชูหรานพยักหน้าอย่างเร่งรีบและกล่าวว่าสามีรีบไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนคุณให้ทนายไปดูก่อนตกลงเย่เฉินพยักหน้าแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วโทรหาเฟยเจียนจงเหตุผลที่ฉันไม่โทรหาเฟยเค้กซินก็เพราะว่าภรรยาของฉันอยู่เคียงข้างฉันและฉันมักจะรู้สึกว่าหลายๆอย่างดีกว่าของน้อยลงเฟยเจียนจงไม่คาดคิดว่าเย่เฉินจะโทรหาตัวเองเขารู้สึกปลื้มใจเล็กน้อยและตอบโทรศัพท์และถามว่าคุณเย่คุณมีอะไรเกี่ยวข้องกับฉันหรือไม่ตอนที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบสาม เย่เฉินกล่าวอย่างสุภาพว่าคุณเฟยฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณเมื่อฉันพบบางสิ่งเฟยเจียนจงรีบพูดคุณเย่พูดมาเถอะตราบใดที่ฉันทำได้ฉันต้องทำมันเย่เฉินกล่าวสั้นๆว่าแม่ภรรยาของฉันถูกคนกลุ่มหนึ่งใช้โดยไม่รู้ตัวเธอถูกพบออกจากด่านศุลกากรที่สนามบิน เจ เอฟ เค ในนิวยอร์กโดยมีของเถื่อนและตอนนี้เธอถูกตำรวจจับกุมไปแล้วฉันต้องการให้คุณช่วยหาทนายความด้านอาชญากรรมที่ดีที่สุดในนิวยอร์กและให้เขารีบไปหาภายในหนึ่งชั่วโมงเพื่อหาคำตอบเมื่อได้ยินเช่นนี้เฟยเจียนจงก็ตกตะลึงเขานึกไม่ออกจริงๆว่าใครจะมายั่วเย้าเย่เฉินโดยไม่ต้องกลัวความตายอย่างไรก็ตามเขาฟื้นคืนสติอย่างรวดเร็วและพูดอย่างจริงจังว่าไม่ต้องกังวลคุณเย่ฉันจะให้สำนักงานกฎหมายที่ดีที่สุดส่งทนายความด้านอาชญากรรมที่เก่งที่สุดไปที่นั่นเย่เฉินกล่าวด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยอีกอย่างหนึ่งแม่ภรรยาของฉันบอกว่าซี่โครงของเธอถูกตำรวจหักฉันคิดว่าเนื่องจากเป็นสังคมอารยะแล้วแม้แต่อาชญากรที่แย่ที่สุดก็ควรได้รับการพิจารณาโดยศาลแทนที่จะใช้การลวนลามโดยตำรวจอเมริกันยิ่งกว่านั้นแม่ภรรยาของฉันกลับถูกคนอื่นใช้แม้ว่าเรื่องจะยังไม่ถูกสอบสวนนางเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยและไม่ควรได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ฉันหวังว่าทนายที่คุณจัดให้สามารถช่วยให้เธอได้รับความยุติธรรมได้เมื่อเฟยเจียนจงได้ยินเรื่องนี้เขาก็ยืนยันทันทีว่าไม่ต้องกังวลคุณเย่ฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้คุณเองเย่เฉินฮัมเพลงและพูดว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะขอบคุณนายเฟยล่วงหน้าเฟยเจียนจงกล่าวด้วยความกังวลใจ คุณเย่ อย่าสุภาพมากเมื่อคุณตามฉันมา เป็นเกียรติของฉันที่ได้แบ่งปันความกังวลของคุณให้คุณ เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมย ฉันจะไม่พูดมากกว่านี้ ฉันต้องพาภรรยาของฉันไปที่พรอวิเดนก่อน แล้วจึงกลับไปนิวยอร์ก มันจะใช้เวลาอย่างน้อยสี่หรือห้าชั่วโมง ดังนั้นฉันต้องรบกวนคุณเฟย จัดเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวฉันจะส่งตำแหน่งให้คุณในภายหลัง คุณสามารถให้เฮลิคอปเตอร์มารับฉันโดยตรงที่ตำแหน่งตำแหน่ง ขั้นแรกฉันพาภรรยาของฉันกลับไปที่พรอวิเดนแล้วพาฉันกลับไปที่นิวยอร์ก ไม่มีปัญหา ฉันจะจัดการให้ตอนนี้ เซียวชูหรานไม่ได้ยินเสียงของเฟยเจียนจงที่ปลายสาย แต่เพียงแค่ฟังสิ่งที่สามีของเธอเธอพูดก็อดไม่ได้ที่จะตกใจเล็กน้อย เมื่อเย่เฉินวางสาย เธอรีบถาม สามี คุณกำลังมองหาใคร ไม่เพียงแต่คุณสามารถหาทนายความด้านอาชญากรรมที่ดีที่สุดในนิวยอร์กเท่านั้น แต่เขายังสามารถส่งเฮลิคอปเตอร์มารับคุณได้ด้วยหรอ เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม สุภาพบุรุษชราคนนี้อยากจะขอให้ฉันปรับฮวงจุ้ยสำหรับบ้านเก่าของเขามาตลอด แต่ฉันยังไม่ได้ตกลงกับเขา มันไม่ใช่แบบนี้ ฉันจะขอความช่วยเหลือจากเขา อย่างแรก มันเป็นเรื่องใหญ่ หลังจากเรื่องนั้นจบลงฉันจะแสดงฮวงจุ้ยให้เขาฟรี หลังจากพูด เย่เฉินพูดอีกครั้ง สำหรับทนายความและเฮลิคอปเตอร์ ไม่มีอะไรจริงๆในสถานที่อย่างสหรัฐอเมริกา ทนายความที่ดีที่สุดอยู่ในสำนักงานกฎหมาย พวกเขาจะให้บริการใครก็ตามที่มีเงิน ลูกค้าของฉันแข็งแกร่งมาก การหาทนายความไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอน และเฮลิคอปเตอร์ก็มีความสำคัญน้อยกว่าในสหรัฐอเมริกา คนรวยจำนวนมากมีเฮลิคอปเตอร์เป็นของตัวเอง และบินไปรอบๆทุกวัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่ เซียวชูหรานบยักหน้าเบาๆ และถอนหายใจ ด้วยความช่วยเหลือของบุคคลดังกล่าว อัตราความสำเร็จของสิ่งต่างๆคาดว่าจะสูงขึ้น เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย และปลอบโยน ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันรับประกันว่าแม่ของคุณจะต้องทนทุกข์ทรมานน้อยที่สุด และจะไม่มีอะไรร้ายแรง และมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเธอที่จะทนทุกข์เพียงเล็กน้อย ตัวละครของเธอ ถ้าไม่ใช่ มันก็เป็นความสูญเสีย บางทีเธออาจจะนำระเบิดปรมาณูไปที่สนามบินในครั้งต่อไปก็ได้ เฮ้ เซียวชูหรานถอนหายใจ และพูดอย่างช่วยไม่ได้ตัวละครของเธอไม่เหมาะกับการออกไปข้างนอกจริงๆและมันง่ายที่จะสร้างปัญหาเมื่อเธอออกไปถ้าคราวนี้ผ่านปลอดภัยก็ดีเหมือนกันนะเพื่อสั่งสอนเธอเย่เฉินพยักหน้าและปลอบภัยไม่ต้องกังวลสามีของคุณสามารถพาแม่ออกไปได้อย่างปลอดภัยเธอรู้จักฉันดีฉันสัญญาตอนไหนว่าทำไม่ได้สิ่งที่เย่เฉินกล่าวทำให้เซียวชูหรานกระชับขึ้นในใจเธอมองไปที่เย่เฉินพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมและพูดอย่างจริงใจว่าสามีฉันจะทิ้งทุกอย่างไว้ให้คุณจัดการตอนที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่ เย่เฉินพบที่ว่างเพื่อหยุดรถและหลังจากส่งสถานที่นั้นไปที่เฟยเจียนจงเขาก็ยังคงเอาใจเซียวชูหรานต่อไปหลังจากที่อารมณ์ของเซียวชูหรานมีเสถียรภาพมากเฮลิคอปเตอร์ที่เฟยเจียนจงจัดให้ก็มาถึงคนที่มาคือแม่บ้านของเฟยเจียนจงหลังจากที่เฮลิคอปเตอร์หยุดเขาก็ผลักประตูห้องโดยสารและลงจากเครื่องและกล่าวด้วยความเคารพต่อเย่เฉินว่าคุณเย่เจ้านายของเราสั่งให้เฮลิคอปเตอร์พาคุณและภรรยาของคุณกลับไปที่พรอวิเดนซ์และฉันจะขับรถให้คุณคุณจะไปนิวยอร์กหรือพรอวิเดนซ์เย่เฉินคิดที่จะทิ้งรถให้เซียวชูหรานบางทีเธออาจมีอย่างอื่นที่เธอจำเป็นต้องใช้ดังนั้นเธอจึงพูดกับแม่บ้านของเฟยเจียนจงว่าช่วยฉันนำกระเป๋าเดินทางของฉันไปที่เฮลิคอปเตอร์ก่อนแล้วช่วยฉันขับรถไปที่ฮิลตันในพรอวิเดนซ์แค่ให้กุญแจกับแผนกต้อนรับตกลงแม่บ้านพยักหน้าและรีบหยิบสัมภาระออกจากหีบของเย่เฉินพร้อมกับลูกน้องคนหนึ่งและส่งไปที่เฮลิคอปเตอร์เย่เฉินขึ้นเฮลิคอปเตอร์พร้อมกับเซียวชูหรานทันทีเฮลิคอปเตอร์เริ่มต้นใหม่และหลังจากบินขึ้นมันก็มุ่งหน้าไปทางพรอวิเดนซ์ครึ่งชั่วโมงต่อมาเฮลิคอปเตอร์หยุดตรงที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนหลังคาของโรงแรมฮิลตันเย่เฉินพาเซียวชูหรานกลับไปที่ห้องชุดประธานาธิบดีก่อนและบอกเซียวชูหรานว่าไม่ต้องกังวลหรือวิ่งคนเดียวเซียวชูหรานรู้ว่าในเวลาดังกล่าวสิ่งที่เขาต้องทำคือพยายามไม่สร้างปัญหาให้เย่เฉินดังนั้นเขาจึงตกลงโดยไม่ลังเลหลังจากที่เซียวชูหรานได้รับการตัดสินแล้วเย่เฉินก็กลับไปที่หลังคาโรงแรมเพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์และรีบกลับไปที่นิวยอร์กด้วยเฮลิคอปเตอร์เมื่อเย่เฉินไปถึงนิวยอร์กจเมตเวทหัวหน้าทนายความคดีอาญาที่มีอำนาจมากที่สุดของสำนักงานกฎหมายคาวาดและหัวหน้าทนายความคดีอาญาที่มีอำนาจมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาได้รีบไปที่สนามบินนานาชาติ เจ เอฟ เค ในนิวยอร์กพร้อมกับผู้ช่วยสองคนของเขา ทนายความคนนี้เป็นศัตรูอันดับหนึ่งของตำรวจอเมริกันมาโดยตลอด เหตุผลหลักเพราะความสามารถทางธุรกิจของเขาแข็งแกร่งเกินไป แข็งแกร่งมากจนบางครั้งถึงแม้จะมีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าผู้ต้องสงสัยมีความผิด เขาก็สามารถขุดรายละเอียดคดีของตำรวจออกมาหนึ่งเรื่อง และให้ตำรวจได้มีรอยตำหนิ จึงทำให้ความพยายามของตำรวจไร้ผล มีหลายครั้งที่เจมส์ไว้ปล่อยให้ฆาตกรที่ถูกตัดสินว่าผิดออกจากศาล เมื่อใดก็ตามที่สิ่งนี้เกิดขึ้นตำรวจจะเกลียดเขาจนสุดใจ อย่างไรก็ตามนี่คืออำนาจที่มอบให้ผู้ต้องสงสัยตามกฎหมายของอเมริกา เมื่อทนายของเขายึดช่องโหว่ได้ แม้ว่าคนทั้งโลกจะรู้ว่าเขามีความผิด แต่ก็ไม่ได้ขัดขวางไม่ให้เขาพ้นผิด เป็นเพราะเหตุนี้เองที่เจมส์ไว้เกือบจะกลายเป็นทนายความของราชินีสำหรับคนรวย และคนชั่วในการเคลียร์อาชญากรรมของพวกเขา และค่าธรรมเนียมทางกฎหมายของเขาก็เพิ่มขึ้นด้วย และค่าธรรมเนียมสำหรับการปรากฏตัวของเขาควรเริ่มต้นอย่างน้อยหนึ่งล้านเหรียญ หากคดีใหญ่ ยาวนานรายได้อาจเกินสิบล้านดอลลาร์ เนื่องจากเจมส์ไว้ทำให้ตำรวจนิวยอร์กอับอายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตำรวจจึงตั้งชื่อเล่นให้เขา และเรียกเขาว่าหมาบ้าไว้เป็นการส่วนตัว ในเวลานี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอเมริกันที่จับกุมมาหลานเห็นพ้องต้องกันว่าหญิงจีนคนนี้ต้องเป็นผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกหลอกใช้ อย่างไรก็ตาม ยังชัดเจนมากว่าตามกฎหมาย ตราบใดที่ไม่จับผู้กระทำผิดเบื้องหลังตัวจริงแม้ว่าเธอจะถูกใช้งานจริงๆก็ยากที่จะพิสูจน์ตัวเอง และผลสุดท้ายแน่นอน ถูกพิพากษา ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจอเมริกันเหล่านี้ยังดูถูกความแข็งแกร่งที่อยู่เบื้องหลังของมาหลานอีกด้วย พวกเขามักจะรู้สึกว่าคนฉลาดที่พูดเกินจริง และชาวต่างชาติไม่สามารถมีภูมิหลังที่แข็งแกร่งในสหรัฐอเมริกาได้ ตอนที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า ดังนั้นพวกเขาจึงปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจีนเพียงสองคนจดบันทึกให้กับมาหลาน ในห้องสอบสวน ขณะที่คนอื่นๆสั่งกาแฟ เฟรนช์ฟราย ไก่ทอด และพิซซ่า และรับประทานอาหารเย็นที่ล็อบบี้ของสถานีตำรวจ ทุกคนมีความสุขมากในขณะนี้ เพราะพวกเขาประสบความสำเร็จในการปราบปรามการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายที่สำคัญมาก และสินค้าเถื่อนประเภทล่าสุดมีส่วนเกี่ยวข้องมูลค่ากว่า สิบ ล้านได้แจ้งความดำเนินคดีกับกรมตำรวจนครนิวยอร์กโดยเร็วที่สุด พบตอนก็โทรไปแสดงความยินดีบอกว่าควรรีบไปเอาใบตรวจแล้วแจ้งความกับสื่อแล้วให้สื่อเข้ามาสัมภาษณ์อีกครั้ง วีน รายงานดี ถือเป็นโอกาสอันดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสนามบินจะได้เปิดหน้า ดังนั้นทุกคนจึงตื่นเต้นมากในขณะนี้ แม้ว่าจะมีบางคนมาถึงช่วงเลิกงานแล้ว แต่ก็ยังตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่ และเฉลิมฉลองกับทุกคน ในหมู่พวกเขามีตำรวจที่ขยี้ซี่โครงของมาหลานชื่อของเขาคือจิมมี่เวน เขากำลังกินพิซซ่าอยู่ชิ้นหนึ่งในเวลานี้ และพูดด้วยท่าทางประชดประชันว่า ผู้หญิงชาวจีนที่อยู่ข้างในน่าจะเสร็จแล้วในครั้งนี้ เมื่อการถอดเสียงของเธอถูกเคลียร์ เธอจะรายงานต่อกรมตำรวจนครนิวยอร์กตามคำสารภาพของเธอที่จับกุม upline ของเธอ ช่วงเวลาระหว่างนั้นก็เพียงพอแล้วที่ upline ของเธอจะวิ่งไปยังดวงจันทร์ คนเหล่านี้มีประสบการณ์ในการทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และพวกเขาจะไม่สามารถจับพวกเขาได้เลยในตอนนั้น ตำรวจผิวขาวอีกคนพูดด้วยรอยยิ้มว่า ผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องกับของเถื่อนมากถึง ห้า กิโลกรัม และผู้พิพากษาจะไม่อนุญาตให้ประกันตัวเด็ดขาด หากเธอจับคนร้ายไม่ได้ เธอจะถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีทัณฑ์บนอย่างแน่นอน คุณจะไม่อยากออกไปไหนอีก เพื่อนร่วมงานคนก่อนซึ่งติดตามเขาบอกกับจิมมี่เวนว่า จิมมี่ คุณโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้เจ็บพอแล้ว เผื่อว่าซี่โครงของเธอหักไปสักสองสามซี่อาจถึงตายได้ จิมมี่เวนดุว่า ไอ้เวนนั่นอ้างว่าเป็นแม่ของฉัน และฉันก็ห้ามใจตัวเองโดยไม่ได้ต่อยเธอเลย ชายคนนั้นพูดอย่างจริงจัง ในอนาคตคุณต้องพยายามควบคุมมันให้มากที่สุด คุณรู้เกี่ยวกับมินนิอาโปลิสในกรณีนี้เป็นการดีกว่าที่จะระมัดระวัง และคุณต้องระมัดระวังในกรณีที่ทนายความของเธอรู้ ตอนนั้นคุณน่าจะโดนฟ้องมากที่สุด จิมมี่เวนพูดอย่างเหยียดหยาม ฉันไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะทำอะไรได้เลย เธอเป็นคนจีน และเธอไม่สามารถจ้างทนายเก่งๆในนิวยอร์กได้ หากเป็นทนายความที่ได้รับมอบหมายจากสวัสดิสาธารณะ ฉันมีหนึ่งหมื่นวิธีที่จะปิดพวกเขา เขาพูดอย่างภาคภูมิว่า สอนประสบการณ์หน่อย คนแบบนี้ชอบทำให้ตัวเองแข็งแกร่งมากทันทีที่ขึ้นมา และพยายามทำให้อีกคนตกใจทันทีที่ขึ้นมา แต่ที่จริงแล้ว ยิ่งจัดการกับคนประเภทนี้ยิ่งต้องแกร่งพอ และยังต้องหาโอกาสใช้วิธีรุนแรง ตราบใดที่เธอรู้ว่าเธอเตะแผ่นเหล็ก เธอจะกลายเป็นซื่อตรงยิ่งกว่าหมาปักทันที คราวหน้าถ้าเจ้าสบหน้านาง นางจะกระดิกหางใส่เจ้าอย่างตั้งใจ ฝูงชนพากันหัวเราะคิกคักในเวลานี้ ประตูถูกผลักเปิดออก ชายวัยกลางคนที่อ้วนเล็กน้อยเดินเข้ามาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม และพูดเสียงดังทันทีที่เข้าประตูว่า พวกข้าพเจ้าภรรยา และฉันเพิ่งสั่งศึกที่สเต็กสระเอฮาสการัน ก่อนที่ฉันกินได้ ฉันได้ยินมาว่าคุณได้คลี่คลายคดีใหญ่ คุณทำได้ดีมาก เมื่อทุกคนเห็นสำนักย่อยมา ต่างพากันดีใจ คนหนึ่งถามว่าท่านผู้อำนวยการคุณจะจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำให้พวกเราเมื่อไรรองหัวหน้ายิ้มและกล่าวว่าฉันจะแสดงความยินดีกับคุณหลังจากที่สถานีตำรวจเมืองแจ้งสื่อและนักข่าวมาสัมภาษณ์ฝูงชนส่งเสียงเชียร์ทันทีหัวหน้าสาขาถามว่าตอนนี้ผู้ต้องสงสัยอยู่ที่ไหนจิมมี่เวนพูดอย่างรวดเร็วผู้อำนวยการผู้ต้องสงสัยกำลังจดบันทึกอยู่ในห้องสอบสวนผู้อำนวยการย่อยพยักหน้าและกำลังจะพูดเมื่อได้ยินเสียงเบรกดังลั่นทุกคนตามเสียงและเห็นรถลีมูซีนเมอร์เซเดสลบเบนซ์ไมบัคสีดำมาหยุดที่ประตูสถานีตำรวจตำรวจใกล้ประตูเลิกคิ้วผิวปากและโพล่งออกมาอย่างตื่นเต้นพวกนายดูเหมือนชายร่างใหญ่มาถึงแล้ว